ก็สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของตารางธาตุนะครับธาตุก็จะมีทั้งหมดเยอะเลยครับผม118ตัวนะครับ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จำแนกธาตุ ให้แบบว่าง่ายต่อการใช้งาน ก็คือจำแนกโดยการใช้เป็นตารางธาตุตามรูปนี้เลยนะครับ ก็ รูปนี้เอาตารางธาตุมาจากหนังสือสสวทนะครับผม มันดูเข้าใจง่ายนะครับ ก็จะบอกว่าธาตุนะครับ เอาไว้ง่ายนะ ถ้าเราแบ่งธาตุตรงนี้จะแบ่งออกเป็น3ประเภท 3ประเภทคืออะไรครับผม ถ้าเราดูในตารางธาตุนะครับ ที่เป็นสีเขียวนะครับ ที่เป็นสีเขียวก็คือเป็นธาตุส่วนใหญ่ของตารางธาตุก็คือธาตุส่วนใหญ่บนโลกอ่ะ จะเป็นโลหะนั่นเองนะ สมบัติของโลหะก็คืออะไรก็คือพวก นำไฟฟ้านำความร้อนนั่นเอง แล้วก็ เป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้อง ซึ่งยกเว้นปรอท เพราะว่าปรอทเป็นของเหลวนั่นเอง ปรอทมีชื่อย่อว่า Hg นะ ปรอทคือตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวที่80นะครับ เป็นข้อยกเว้นนะ คือโลหะเป็นของแข็งหมดเลย ยกเว้นปรอทตัวเดียวที่เป็นของเหลวนะครับ อันนี้คือเป็นธาตุส่วนใหญ่เนาะ ธาตุส่วนใหญ่ก็จะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็สิ่งที่ตรงข้ามกับโลหะก็คืออะโลหะ อะโลหะก็จะเป็นสีฟ้าในตารางธาตุ อะโลหะก็ตรงข้ามกับโลหะเลย ก็คือไม่นำไฟฟ้า ไม่นำความร้อน ในเมื่อโลหะ โดยมากแล้วเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้อง อะโลหะนะครับ จะเป็นแก๊ส ที่อุณหภูมิห้อง ยกเว้น มียกเว้น มีข้อยกเว้นด้วยนะ ยกเว้นคาร์บอน ยกเว้นคาร์บอน กำมะถัน เป็นของเหลว เอ้ย เป็นของแข็งครับผม คาร์บอนกำมะถันเป็นของแข็ง และก็ โบรมีน เป็น ของเหลวนั่นเอง อันนี้คือสมบัติของอะโลหะนะ ก็เป็นตัวสีฟ้าในตารางธาตุ ก็คือตรงนี้นั่นเอง คือตรงนี้รวมถึงไฮโดรเจนด้วยนะครับ เป็นอะโลหะ สิ่งที่อยู่ก้ำกึ่งระหว่างโลหะกับอะโลหะ ก็คือตัวสีชมพูตรงนี้ ตัวสีชมพูตรงนี้ก็คืออะไร ตัวสีชมพูก็คืออันนี้ครับตัวสีชมพูก็คือกึ่งโลหะ มันมีสมบัติก้ำกึ่ง ระหว่างโลหะกับอโลหะนะก็คือ มันมีสมบัติที่ก้ำกึ่งกันระหว่างโลหะกับอโลหะนั่นเองนะครับก็จะเป็น ธาตุกึ่งโลหะ มีสมบัติ ได้ทั้ง โลหะ และอโลหะ ขอนิดนึงเนาะ ธาตุที่แบบว่า สำคัญของธาตุกึ่งโลหะก็คืออันนี้เลยจะบอกให้ฟังก็คือซิลิคอน ซิลิคอนนี่เป็นธาตุที่มีความสำคัญในการทำพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นก็คืออุปกรณ์ภายในพวกคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถืออะไรประมาณนี้ใช้วัสดุทำพวกซิลิคอนเป็นหลักนั่นเองเนาะเขาจะเรียกสารพวกนี้ว่าเป็นสารกึ่งตัวนำนะครับ อันนี้คือตารางธาตุเนาะเราก็อธิบายคร่าวๆแล้วว่าธาตุแบ่งหยาบๆได้เป็น3ประเภท แล้วนอกจากนี้นะครับเราก็จะแบ่งธาตุไปเพิ่มเติมอีกนะครับผม ก็คือเราสังเกตเห็นว่าเห็นไหมว่าธาตุตรงนี้มันมีแถว ตรงนี้เห็นไหมว่าธาตุมันเป็นแถวและตรงนี้เห็นไหมว่าธาตุมันเป็นหลัก นี่เป็นหลักเนาะ อันนี้เขาจะเรียกว่าอันนี้เนาะ ถ้าตามแนวนี้ ทำแนวนี้นะ เขาจะเรียกก้อนเนี้ยว่าเป็นธาตุหมู่หนึ่ง เขาจะเรียกธาตุก้อนเนี้ยว่าธาตุหมู่สอง และก็หมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปดแบบเนี้ยไปเรื่อยนะครับ ก็จะบอกว่า เขาจะเรียกหมู่แรกนะครับว่าเป็นหมู่ 1A นะหมู่ 1A ตรงนี้ก็เป็นหมู่ 2A 3A 4A 5A 6A 7A 8A ไปเรื่อยโดยที่ถ้าเรียนตอนม.4 นะครับก็จะให้เรา อันนี้นิดนึงนะถ้าเราเรียนตารางธาตุม.ต้นซึ่งเรียนกันมาแล้วนะก็จะให้เราจำ20ตัวแรกนะถ้าเป็นม.ต้นนะ ถ้าเป็นม.ต้นก็20ตัวแรกนะ แต่ถ้าม.ปลายก็ต้องจำ หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปดแล้วก็ธาตุตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ ที่โรงเรียนก็ต้องมีการแบบว่าให้ท่องตารางธาตุกันเนาะ สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องเปิดพอท่องไม่ได้ก็ไปเปิดตารางธาตุดูอยู่ดีนะครับ ก็ อันนี้อธิบายนิดนึงเนาะก็คือ ธาตุหลักๆก็จะเป็นหมู่ A ก็คือหมู่ A ตรงนี้มันจะลงท้ายด้วย A เนาะเป็นธาตุหลักๆที่เราใช้ท่องกัน และก็นอกจากนี้นะครับเขาก็จะเรียกธาตุก้อนตรงกลางตรงนี้ธาตุก้อนตรงกลางตรงนี้ ธาตุตรงนี้ก้อนตรงกลางตรงนี้ว่า เขียนไม่ชัดอะเดี๋ยวขอเขียนหน่อยนี่ธาตุกลุ่มนี้นะ ว่าเป็นธาตุ transition เป็นธาตุอยู่ตรงกลางนั่นเอง ไม่แน่ใจเรื่องตัวสะกดนะขออภัยด้วย ก็เป็นธาตุที่อยู่ตรงกลางนะ ก็จะเป็นธาตุที่ลงท้ายด้วยหมู่ B เนาะแต่ว่ามันไม่ค่อยนิยมท่องกันเท่าไหร่เขาจะนิยมธาตุที่เขาจะนิยมท่องธาตุกลุ่มนี้จะมากกว่านะครับ อ่ะและก็นอกจากนี้นะอันเนี้ยตรงเนี้ย ที่วงตรงเนี้ยเรียงแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าหมู่เนาะ ก็คืออันนี้ก็จะเรียกตรงนี้ว่า ขอลบแล้วกันเดี๋ยวมันเละ ขออนุญาตลบนะ เขาจะเรียกตรงนี้ว่าอ่ะตรงนี้นะเขาจะเรียกว่าหมู่ 1A ตรงนี้นะเขาจะเรียกว่าหมู่ 2A ตรงนี้นะก็คือหมู่ 3A ไปเรื่อยจนจบเป็นหมู่ 8A อ่ะแล้วไงต่อแต่ถ้าเรามองฝั่งเนี้ยเขาจะเรียกว่าคาบนะอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นธาตุคาบ1คาบ2คาบ3คาบ3ไปเรื่อย4 5 6 7จนถึงคาบ7หลักการง่ายๆก็คือหมู่คือคอลัมน์ และก็คาบคือแถวนั่นเอง ก็คือถ้าอยากจะดูหมู่ให้ดูแนวตั้งนะถ้าอยากรู้หมู่ให้ดูเป็นแนวตั้ง และถ้าอยากรู้คาบก็ให้ดูแนวนอนนะประมาณนี้ ส่วนนี้เป็นธาตุเสริมเนาะส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ต้องจำธาตุที่อยู่กลุ่มตรงนี้หรอกนะครับ อ่ะ ซึ่ง เดี๋ยวอธิบายอีกนิดนึงนะ เมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วนะว่าอันนี้ขอลบนะเรื่องหมู่กับคาบ มันมีธาตุที่เราท่องกันก็คือกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มที่เราวงตรงนี้ที่ไม่ได้คือกลุ่ม A อ่ะ มันคือธาตุกลุ่ม A มันคือธาตุหมู่ A ธาตุหมู่ A นะเป็นธาตุหลักๆที่เรานิยมใช้ท่องกัน ธาตุหมู่ A นะธาตุหมู่ A ตรงเนี้ยหมู่ A ก็มีชื่อเรียกว่า ธาตุ เรพีแป๊บนึงนะ ธาตุ representative อ่ะ อันนี้เป็นธาตุส่วนใหญ่ที่แบบว่ามีบทบาทในการเอามาใช้งานนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สองคือกลุ่มตรงกลางตรงนี้ กลุ่มตรงกลางตรงนี้คือธาตุหมู่ B ธาตุหมู่ B นะ ก็คือธาตุ transition นะครับ และก็ธาตุ transition นี่ส่วนใหญ่ที่จะให้ท่องก็คือให้ท่องแค่แถวแรกแถวเดียวนะ ก็คือสแกนเดียม ไทเทเนียม วาเนียม โครเมียม แมงกานีส ไอรอน โคบอลต์ นิกเกิล คอปเปอร์ ซิงค์นะ ก็คือบรรทัดแรกของหมู่ B นะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ ก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็นหมู่ C ซึ่งหมู่ C ตรงนี้นะ ไม่ค่อย นิยมนะ ไม่ค่อยมีบทบาทสำคัญมากในการเรียนเท่าไหร่ มันแบ่งออกเป็น2บรรทัด ก็คือกลุ่มธาตุแลนทานอยด์แล้วก็แอคทินอยด์ เขาจะเรียกหมู่ C ว่า inner transition ประมาณนี้นะครับ